แห่ยินดี เตยกัญญกร คลอดลูกสาวคนแรกแล้ว ตั้งชื่อสุดเก๋ น้องซินเซีย ยินดีปรีดาไปกับคุณแม่ป้ายแดงคนสวย เตยกัญญกร นักแสดงช่อง 7 หลังให้กำเนิดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้ พร้อมกับชื่อสุดเก๋ว่าน้องซินเซีย ก่อนจะแชร์โมเมนต์สุดอบอุ่นให้แฟนๆได้เห็นกัน ทั้งนี้สาวเตยได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกระบุข้อความว่าซินเซียมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่มีให้ครอบครัวเรานะคะ รวมถึงภาพที่สามีกำลังอุ้มน้องซินเซีย พร้อมกับแปะแคปชั่นว่า love ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงกันอย่างมากมายอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ